สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะมาค่ะมากินข้าวกับแม่พวงค่ะ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะ ข้าวเช้า ข้าวเช้าใกล้เที่ยงแล้วค่ะสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ วันนี้แม่พวงวันนี้แม่พวงอ่อมกะปูใส่ผักกะแยงไหมจ้ะ แซ่บแซ่บ แล้วก็ตำพริกน้ำปูด้วยจ้ะเด้อวันนี้ อาหารเร่งด่วน แล้วก็ลวกบักน้ำกับอันผักแซงดาจ้ะแล้วก็ หน่อไม้จ้ะอย่างนั้นอย่างนั้นหน่อย มีลวก น้ำเต้าแล้วก็ผักแซงดาแล้วก็มีหน่อไม้หน่อไม้ต้มค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปูนะจ๊ะนอแล้วก็ อันนี้แม่พวงอ่อมอ่อมแบบอีสานค่ะอ่อมปูอ่อมปูนาใส่ผักกะแยงค่ะ อ่อมปูนาใส่ผักกะแยง อ่อมปูไม่จ้ะหอมหอมผักกะแยง มาได้จ้ะเด้ออุ้ยถูก มาได้จ้ะมากินน้ำกันได้จ้ะเด้อเดี๋ยวก่อนแม่พวงหันใส่หันขวากัน หันทางนี้นะจ๊ะเนาะ นี่โอ้ กินได้ไหม เออ นี่ มาได้จ้ะเด้อ อ่อมปูนาใส่ผักกะแยงหอมหอมจ้ะ มีพวกบะเดวขามันทีนี้แม่ก็จะจับจังเสียว หอมหอมผักกะแยงจ้ะ ตำมาเป็นน้ำปูไหมจ้ะนี่ ลวกผัก ปูมันมันจ้ะ เดี๋ยวผักกะแยงมากำหนึ่งหอมหอม กำลังได้กินปีหกเจ็ดผักกะแยงนี่ บ่มีปลาเนาะปลาหน่อยๆมาบ่มี แม่พวงไปตลาดสวยมาสั่งได้บ่ได้ได้แต่ปู แซ่บ บ้านเฮาบ้านเฮาเอิ้นบักบักน้ำไปเนาะจ้ะเนาะ น้ำพริกน้ำปูแซ่บๆ เฮ็ดแล้วบ่หันเลยจ้ะนี่ ถ้ามันมีหลายๆแม่พวงสิมาดองใส่น้ำปลาแดกไปตำใส่ตำบักหุ่ง ได้ถุงเดียวบ่ทันเขา กินง่ายๆนะจ๊ะเนาะ กินแบบบ้านเฮา ปูนี่อ่อมใส่ปลาใส่กบก็แซ่บจ้ะ ใส่ปลาใส่กบใส่ผักกะแยง เดี๋ยวจิ้มน้ำกัน อืม น้ำมันนัวคือหยัง ปะพวงสิไปพวงเก็บแม่พวงเก็บมือได้จ้ะได้จะไปว่าแม่พวงเด้อ เจ็บหมอนี่ไหมจ้ะที่เคยบอกนะไปหาหมอ เจ็บทรมานทรมานจ้ะ ปวด จนน้ำตาไหล แม่พวงแกะกระดองมันออก อืม อันนี้ผักแซงดาจ้ะ ทางเหนือเป็นห่อผักแซงดา ผักแซงดากับน้ำปูเข้ากัน น้ำใหม่ไม่พวกมากากินนะพวกไม่พวกปวดกระดูก แซ่บ ถ้าเราได้ปลาอันสดๆมาแม่นจ้ะ เอามาดองใส่น้ำปลาหรือใส่อั่นน้ำปลาแดก ไปตำบักหุ่งโอ้ยแซ่บนัว ไปบ่ทันจ้ะ ผักขะแยง อืม ลืมเอาแร่ดีมากินกับน้ำน้ำพริก แร่ดีซื้อมาจากแมคโคร แซ่บๆมันกรอบดีจ้ะ ถ้าเราซื้อตามตลาดบ่ค่อยกรอบ มันก็ป่นเข้ากันจ้ะ เมื่อวานแม่พวงนี้ก็กินกับป่น ป่นก็เหลือเด้ <laughs> ป่นหลายโพด <coughs> ป่นปลาเมื่อวานแซ่บๆจ้ะเหลืออยู่เป็นครึ่งถ้วย เสียดายเล่มกินเบิดกันจ้ะไม่เคยกินน้ำดอก อืม อืม แซ่บ ปูมันมันๆจ้ะ น้ำเหลืองอุ้ยหุย แม่พวงแกะกระดองใส่เอาเอาขูดขูดน้ำมันใส่ อืมแซ่บ อืมมาละ โอ้ยโอ้ยโทษจ้ะ อืม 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 กระดองมันสิมีพวกอัน จกออกมาแม่จ้ะมันมันหั่นเลย อืม นัวจ้ะนัวนัว <coughs> อืมแซ่บแซ่บ แซ่บมาก แซ่บแห้ง เอาละค่ะ สำหรับวันนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วจ้ะขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะแม่พวงกัน มาอ่อมกะปูสู่พี่สู่น้องเนาะอ่อมกะปูใส่ปูอันอ่อมกะปูใส่ผักกะแยงนี่จ้ะแซ่บแซ่บ แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปูนี่จ้ะน้ำพริกน้ำปู แล้วก็มีผักผักต้มกับมีอันบักน้ำเต้าจ้ะแล้วก็ผักแซงดาแล้วก็ หน่อไม้จ้ะอันนี้ผักสดก็เป็นแรดิชนะจ๊ะเนาะ แม่พวงก็มีกับข้าวมากินให้พี่ให้น้องดูเนาะมีอ่อมปูนาใส่ผักกะแยงแล้วก็น้ำพริกน้ำปูค่ะแล้วก็ผักลวกค่ะมีน้ำเต้าแล้วก็มี ผักลวกผักแซงดาจ้ะแล้วมีหน่อไม้ต้มจ้ะแล้วก็มีไรดิชนะจ๊ะเนาะนะจ๊ะเนาะ วันนี้นะแม่พวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะแม่พวงขอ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 บคุณแล้วก็ ไอ้ ที่ผู้ที่มาติดตามแม่พวงนะจ๊ะเนาะแม่พวงก็ขอฝากช่องน้อยๆเป็นมาเป็นกำลังใจแม่พวงนำได้จ้ะเด้อเพื่อแม่พวงสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ